สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเพื่อนๆค่ะจะดีไหมถ้าหากทุกคนนะคะมีความรู้เป็นหมอประจำตัวเองนะคะดูแลรักษาพยาบาลตัวเองเบื้องต้นก่อนที่จะมีการเจ็บป่วยหรือว่าไปโรงพยาบาลค่ะอีกเคสหนึ่งที่ระดาพบเห็นนะคะก็คือคุณยายค่ะอายุหกสิบปีค่ะมารพสตค่ะด้วยอาการที่เป็นผื่นที่เรียกว่าเป็นงูสวัดนะคะคุณยายกลัวนักหนาค่ะกลัวว่าตัวเองจะตายเพราะเมื่อแผลหรือตุ่มของงูสวัดนะคะเกี้ยวอ้อมตัวเองเมื่อไหร่คุณยายบอกว่าโบราณเขาบอกว่าตายแน่ๆเลยค่ะคุณยายก็เลยไปให้หมอน้ำมนต์นะคะเอายาเป่าใส่นะคะหูแผลแบบแดงน้ำหมากเต็มเลยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะมาฟังรายละเอียดเรื่องของงูสวัดกันค่ะเพื่อนๆว่างูสวัดหรือว่าเริมเป็นอย่างไรนะคะแต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ลัดดาด้วยนะคะโรคงูสวัดค่ะงูสวัดนี่ค่ะเป็นการติดเชื้อของไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งเป็นเชื้อไวรัสชนิดเดียวกับที่ทำให้เกิดโรคอีสุกอีใสนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคงูสวัดนะคะ คนนั้นนะคะต้องเป็นโรคไข้อีสุกอีใสมาก่อนค่ะเพราะว่าเนื่องจากที่เมื่อเป็นไข้อีสุกอีใสหายแล้วนะคะเชื้อไวรัสตัวนี้ค่ะเขาจะไปหลบแฝงอยู่ที่ปมประสาทในส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเรานะคะเมื่อบุคคลนั้นมีภูมิคุ้มกัน ต่ำลงเชื้อตัวนี้ก็ฟื้นขึ้นมานะคะมาทำให้เกิดโรคงูสวัดนั่นโรคงูสวัดก็จะพบได้ในทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็เป็นโรคไข้สุกอีใสมาก่อนค่ะแต่จะพบมากในกลุ่มของผู้สูงอายุที่มี ร่างกายอ่อนแอแล้วพบกับผู้ป่วย โรค เอช แอล อี ผู้ป่วยโรคมะเร็งที่อยู่ในระยะที่ใช้เคมีบำบัดผู้ป่วยโรค เอช ไอ วี ผู้ป่วยโรค เอช แอล อี จุดสำคัญถ้าหากว่าเป็นอยู่ที่อวัยวะที่ใบหน้านะคะซึ่งจะใกล้ตาหรือใกล้เส้น ประสาทตานะคะ ถ้าเป็นมากก็สามารถทำให้เราตาบอดได้ค่ะอาการช่วงสัปดาห์แรกนะคะจะรู้สึกเจ็บที่บริเวณใดบริเวณหนึ่งของร่างกายที่ลัดดาเล่ามาที่เป็นของอยู่ที่ของปมประสาทนะคะแล้วก็จะมีอาการไข้ ปวดแสบเจ็บมากนะคะ สองสาม วันก็จะเกิดตุ่มใส แล้วก็จะลามไปตามเส้นประสาทเลื้อยไปเหมือนงูถึงเรียกว่างูสวัดนะคะก็จะเลื้อยไปจนสุดของเส้นประสาทนั้นนะคะแล้วพอถึง สี่ถึงหก สัปดาห์ค่ะตุ่มก็จะแห้งตกสะเก็ดแล้วก็จะหายไปแต่อาการปวดนะคะ อาจจะยังคงอยู่ตามเส้นประสาทเส้นนั้นนะคะบางคนนานถึงสามเดือนเลยค่ะ โดยปกติเส้นประสาทของคนเรานะคะจะยาวไปตามร่างกายเรานะคะแค่ครึ่งตัวเองค่ะ จะไม่เป็นอ้อมเป็นวงกลมรอบตัวนะคะเพราะฉะนั้นจากที่ความเชื่อ จากความเชื่อที่บอกว่าหากเป็นงูสวัดแล้ว ตุ่มได้เลื้อยอ้อมร่างกายจะหลดกันเมื่อไหร่ แล้วนั่นจะทำให้เสียชีวิตไม่เป็นความจริงแน่นอนค่ะ จากความเจ็บปวดและความเชื่อแบบนี้ทำให้ผู้ป่วยหลายๆคนนะคะ ดิ้นรนไปรักษากับแพทย์สมุนไพรหรือหมอทางเลือกซึ่งจะใช้สมุนไพรในการเคี้ยวแล้วก็พ่นลงไปตรงตุ่มหรือแผลถ้าหากว่าในปากของผู้ที่รักษานะคะมีเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเป็นแผลในปากโหอันตรายมากเลยนะคะทำให้แบคทีเรียนะคะ ไปติดแผลตรงตุ่มแล้วทำให้เกิดการอักเสบ แล้วตามที่ระดาเห็นเคสคุณยายนะคะล้างออกยากมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นสมุนไพรเขาติดแห้งกังแน่นเลยค่ะต้องขูดออกสงสารคนป่วยมากเพราะว่าจะเจ็บขึ้นเท่าตัวค่ะดูแลของงูสวัดก็ไม่ยากค่ะหากว่าลักษณะตุ่มไม่มีการติดเชื้อเราก็กินยาพาราค่ะหากว่ามีอาการ เจ็บปวดหรือว่ามีไข้แล้วก็ยาแก้แพ้หากว่ามีอาการคันนะคะแต่ถ้าหากว่าตุ่มเปื่อยมากก็ เจ็บมากก็ไปพบแพทย์ค่ะเพราะตามที่บอกไปแล้วว่าบริเวณที่สำคัญนะคะก็คือช่วงที่เป็นที่ใบหน้าค่ะ ถ้าหากว่าอยู่ยิ่งอยู่ใกล้ตานะคะถ้าเชื้องูสวัดนะคะเข้าไปที่ตาเมื่อไหร่ทำให้เส้นประสาทตาเสียแล้วก็ทำให้เราตาก็อย่าลืมนะคะเมื่อมีบุตรหลานอย่าลืมพาไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้อีสุกอีใสค่ะเพราะการที่ไม่เป็นไข้อีสุกอีใสก็จะไม่เป็นเรื่องงูสวัดแน่นอนค่ะแต่ถ้าหากว่าอายุมากแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้น
เกินหกสิบปีขึ้นไปก็สามารถฉีดวัคซีน งูสวัดเพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้คิดว่าคงจะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะคะลัดดาต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังหากเพื่อนคนไหนมีปัญหาด้านสุขภาพที่อยากจะให้ลัดดาเล่าสู่กันฟังแบบบ้านๆแบบพื้นๆเรานี่ค่ะไม่อิงศัพท์เทคนิคมากเกินไปก็บอกมาใต้คลิปเลยนะคะเดี๋ยวลัดดาจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะสำหรับนี้คงขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะ